มันไม่น่าหลง มันไม่ใช่ป่าแบบที่เป็นป่าจริงๆอันนี้มันเป็นป่าแบบธรรมชาติ ใกล้บ้านใกล้ถนนแบบนี้ดูดิ ข้างบนนู้นเห็นไหมต้นสนเนี่ย ไม่เคยเจอกระรอกเลยนะ แปลก เดินยังไงก็ไม่เจอกระรอก หน้าร้อนก็ไม่เห็นนะคะ เนี่ย ดูธรรมชาติสิ สวยงามขอบคุณค่ะ 14 ล้านดวงใจค่ะ ก็อยากจะได้สักแสนสองแสนนะคุณยาย ก็มาสัก2 ล้านนี่ก็พอใจละ มาสักแสนหนึ่งก็ไม่ได้ก็พูดไปเนาะหยอกเล่นไปอย่างนั้นแหละ มาแค่ไหนก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ อะไรน้อยดำๆนั่นน่ะ มาแล้วไม่ได้ล้างแว่นมองไม่เห็น ก็จริงๆน่าจะมีเห็ดเนาะแต่เราเข้ามาหลายเที่ยวเห็ดก็ไม่รี ร้อนก็ไม่เห็นมีนะกระรอกคุณยายเคยเข้ามาหลายเที่ยวแล้วตรงเนี้ยเดินหากระรอก เคยเจออยู่ตัวหนึ่งเคยถ่ายลงคลิปอยู่ ก็ได้คลิปลงอยู่ตอนนั้น แต่ต้องขึ้นข้างบนนู้น แต่วันนั้นบ้านเขาอยู่ข้างบน คุณโน้ตหวานใจสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณโน้ตที่แวะมาเป็นกำลังใจเนาะ support กันค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เข้ามา support กันนะคะ มาระก็เข้าป่านะคะวันนี้เดินชมป่าธรรมชาติสดชื่นนะคะ เลิกงานเนาะก็มันไม่มีสถานที่ให้เราไปถ่ายร้องรำทำเพลงหรือสถานที่ที่มันน่าสนใจเนาะเราก็มีแต่ป่าแบบนี้แหละ ที่เราเข้ามาถ่ายได้เนาะในเมืองเราก็ไม่มีเหมือนเขาเพราะเราไม่ได้ทำงานในเมืองเนาะถ้าทำงานในเมืองมันก็ยังมีโอกาสได้ถ่ายในเมืองให้ชมเนาะอันนี้เราอยู่นอกเมืองมันก็มีแต่ป่าธรรมชาติแบบนี้ มีแต่ป่าธรรมชาติก็เลยให้ชมป่าธรรมชาตินะคะ โอเคนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะชมไปเรื่อยๆนะคะ ป่า <laughs> ชมป่าไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> เราก็ไม่มีในเมืองให้ถ่ายเนาะไม่มีงานปาตรงปาร์ตี้อะไรให้ถ่ายเนาะก็มีแต่ป่าเนาะใส่ถุงมือก่อนค่ะ เพราะว่ามันเย็นมาก พอมือนี่โอ้โหถอดถุงมือนี่5 นาทีนี่ชาเลยเนาะเนี่ยเขาก็มีท่อนะดูดน้ำขึ้นไปใช้เนี่ย ไม่รู้เขาไปทำอะไร ก็ดูป่าสมบูรณ์มากนะคะ 15 ล้านดวงใจขอบคุณมากมายนะคะ ที่มา support มะระ ชาแนลนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณโนตคุณยายค่ะ แล้วก็พี่หนุ่มนะคะ และ FC ผู้น่ารักทุกท่านนะคะ I love you FC everyone นะคะ Thank you so much ค่ะ Come to support มะระ ชาแนล นะคะนี่ค่ะก็ ตอนนี้เราก็ เมาท์มอยไปเรื่อยๆเดินไปหยุดไปค่ะ ไม่งั้นกล้องมันก็สั่นเนาะ ดูต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก เห็นไหมคะใหญ่สูงใหญ่ถ้าเราถ่ายข้างบนมันจะมืดเนาะ มันจะมองไม่ค่อยชัดค่ะ ก็ได้ถ่ายแต่โคนแบบนี้เนาะ เรียงกันขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีปลูกนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีการปลูกเนาะมันขึ้นเองจากเม็ดนะคะ เม็ดที่เขาร่วงเนาะ เม็ดที่เขาร่วงตรงนี้ก็ น้ำขังก็เป็นน้ำแข็ง ต้นนี้ก็ เห็นไหมสมบูรณ์มากค่ะ เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ15 ล้านดวงใจนะคะ ดูนะคะอุ้ยดูข้างบนนนดูต้นไม้นะ เป็นแถวเรียงกันสวยงามมากเห็นไหม เราขึ้นไปนะ ปีที่แล้วเราก็ขึ้นไปหาเห็ดเนาะ ไม่มีซากดอกไม่น่าเชื่อเนาะ ป่าไม่มีเห็ด ถ้าเจอก็เจอเห็ดเผ็ดเห็ดที่มันกินไม่ได้เนาะ ดูต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก ดูใหญ่มากแต่ละต้นเนี่ย โอ้โห ตรงดิ่งเลยเนี่ย ถ้าเป็นที่ของบุคคลนะเขาจะตัดส่งโรงงานเลยนะเนี่ย เอามาปลูกบ้าน เขาจะทำบ้านเนาะที่นี่เขาปลูกบ้านกับต้นสนนะคะ แปลกแบบไม่มีเชื้อเห็ดเนาะ เชื้อเห็ดไม่มีเลยนะคะ แปลกมาก ดูต้นสนสิโอ้ยพี่เลสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่เลนะคะ ที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กันเนาะขอบคุณมากมายค่ะ ดูต้นสนนะคะโอ้ยมันใหญ่มากเนาะ